ไม่ได้ทำให้แผลเป็นอะไร
เพิ่งรู้ตัวเหรอครับ ว่าคิดถึงแม่ฮะ
รู้สึกผิด
กลัวไม่ใช่เป็นคนโปรดของแม่ละสิ
ก็ไปแก้ตัวครั้งหน้าก็ได้นะคะ
เห็นไหม เสือน้อยไทเกอร์นะเขามาอ้อนแม่ออกนะ
เคสนี้เป็นเคสแรกของฟ้าเลยนะคะ
คาร์บอยไปหลบอยู่ที่ไหน
ลองชิมดูสิคะ
หลังจากแม่มาสองวันแล้วไม่มาหาแม่เลย จำแม่ไม่ได้เหรอครับ
ผมหมายถึง
จำแม่ไม่ได้เหรอ ไหน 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 ไหน
ก็
ไหน
มันไม่ใช่เรื่องที่เก๋
เสื้อก็ถอดแล้วไปถอดไว้ไหนครับ
แต่ถ้าคุณน่านอยากจะระบาย
เสื้อคาเลเสื้อคาชิระอยู่ไหน
เก๋ก็ยินดีที่จะรับฟังนะคะ
หืม อยู่ไหนครับเสื้อน่ะ เสื้อคาชิระอยู่ไหนครับผม <laughs> เดี๋ยวอ่ะ
คุณน้ำครับ
ก็ทำหน้าง่วงเหมือนเดิม
ให้ผมไปส่งไหมครับ
ก็ตัวเด
ไม่เข็ดิอีกเหรอคะคุณฟ้า
ม ก็หน้าง่วงเหมือนเดิมสิครับ
คุณน้ำครับ
นะ
สวัสดีครับคุณฟ้า
หน้าง่วงเหมือนเดิม
อ๋อสงสัยวันนี้
แต่เพิ่มเติมความหล่อครับผม
พี่น่านจะให้คุณดูแลแล้วล่ะค่ะ คุณฟ้ากลับไปพักผ่อนเถอะนะคะ
หน้าง่วงเหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมความหล่อ
แผลจะได้หายเร็วๆด้วย
มากมากครับผม
หลังจากนี้คงน่าจะผมหาคุณน้ำอะครับ
ใช่ไหมคาชิระ
จะได้ไม่ต้องรบกวนคุณฟ้า
คาชิระบอก
จริงๆอยากรบกวนมากกว่าครับ
โอ้โหถ้า ถ้านั่งเธอ ดูสิคะ อ้าว ทำไมนั่งไม่สุภาพอย่างนั้นล่ะครับ ฮะ นั่งไม่สุภาพนะนั่น
ไปก่อนนะคะ
ฮะ ก็นี่ เอาขามาหนีบไว้หน่อยสิ ไหมครับ จะโชว์อะไรล่ะ ฮะ โชว์ว่าใหญ่เหรอ แล้วใครจะมาสนใจล่ะ สาวๆที่ไหน ออกไปข้างนอกก็ไม่เห็นมีใครเลย ข้างในก็ไม่มีสาว ให้สนใจ ข้างนอกก็ไม่มี แล้วจะอวดใครล่ะครับ เนี่ยฮะ อวดจูใคร อืม
ฉันควรบอกพี่น่านว่าแผล
นะ ไหนคาชิระ อืมโอ้ย
บอกก็ดี รู้ทีหลังเนี่ยพี่น่าน
ทำหน้าง่วง คาชิระหน้าง่วง
มา ด้วย โคตรน่ากลัว
แน่
แต่พี่น่านคงไม่อยู่ไปบอกใครหรอก
กลัวตกกระป๋องละสิใช่ไหม
แม่ไม่ฟัง
กลัวตกกระป๋อง
อยากรู้ไหมพี่น่านไปไหน
ก็เลยมาหาเร่เร็วเลย มาหาแม่เร็วเลย
พี่ชายแฟน
กลัวใครมานั่งตักแทน ใช่ไหม ไหนถ้ามาช้าเนี่ยเสือน้อย
ทำอะไรเนี่ย
เขาจะมานั่งนะ
ไม่มีอะไรไปนอนก่อนง่วงละ
เข้าใจไหม เสือน้อยเนี่ยเขาจองไว้แล้วเนี่ย
ฝันดี
เห็นไหมกระโดดโลดเต้นอยู่ตรงนั้นน่ะ
ฝันดีฉันด้วย
พร้อมที่จะมาทุกเมื่อเลย ถ้าคาชิระมาช้าเนี่ย คาชิระไม่ ไม่ได้มานั่งตักแม่อย่างนี้นะครับผม ใช่ไหม อืม พูดด้วยก็ไม่พูดด้วย หูฟัง แต่พูดไม่รู้เรื่อง พูดไม่ได้ แต่ได้ยิน ใช่ไหมครับ ดูหู ดูหูก็รู้ ว่าฟังอยู่ ฟังรู้เรื่องไหม ถ้ารู้เรื่องก็ เอ๊ะ มาให้แม่เข้าใจหน่อยสิสักคำ ได้ไหม ไม่ได้ หรือได้
ไม่ทานแซนด์วิชต่อละ
หูบิน ทำหูบินสิ
ค่ะ
เอ้า ก็หันมาทางแม่แล้วไง ไม่ให้เล่นนะครับ หูบิน ทำหูบินสิ ทำหูบินให้แม่ดูหน่อยสิครับ หูบินทำยังไง อืม ไม่เก่งเหมือนเสือน้อยเลย เออ นั่นแหละ หูบินทำ
ที่น่านนะคะ
หูบินต้องเอาหูไปไว้ข้างหลังไง นี่เหมือนเสือน้อยทำเนี่ย
เดี๋ยวผมไปส่ง
เห็นไหม
ขอบคุณค่ะ
หูบินจะเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ย หูบิน นี่ ถ้าหูบิน เอ้า ชอบหรือไม่ชอบล่ะ เอ้า เหียหน้าขึ้นทำไมล่ะครับ อุ๊ย เอ้า แม่ไม่ได้ทำนะ คาชิระทำเอาเองนะครับ ไหม เอ้า เออ อย่างนี้ก็มีด้วยนะ ดูสิ
มาค่ะคุณฟ้า
เวลาเราจับหูแล้วก็เห็นนะ
ของเยอะขนาดนี้
แน่เห็นไหม
ผมช่วยถือขึ้นไปส่งนะครับ
เออ เออ เออเออ
อ๋อ
เออ ถ้า
ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะ
ทำไปได้เนาะ
พอดีว่าคอนโดนี้เป็น
ทำไปได้เนาะคาชิระนี่หืม
คอนโดของที่น่านค่ะ
ทำไปได้นะครับทำไปได้นะ
แล้วเขาก็ค่อนข้างจะหวงความเป็นส่วนตัวมากๆเลย
อืม หูบินก็ทำได้
จริงๆถ้า
เออนะ
นอกจากน้ำแล้วก็มีแค่คุณกวินเท่านั้นเลยค่ะที่ขึ้นไปได้
แม่แม่ถ่ายคลิปก็ทำได้ เนี่ย คาชิระหน้าหนู character ของเขาแหละ คาชิระหน้าหนู หืม ครับ ไปนอนได้แล้วนะครับ นะ นะครับ นะครับ นะครับ